แต่ไม่แดกหรือแดก เฮ้ยรอบนี้ดี เนี่ย เหมือนปลามันไล่กินมันปลามันไล่กินลูกปลาลูกกุ้งเนี่ยมัน active อยู่นะ เออ หมายแรกนะครับหมายแรกนะครับ ใช่มันเนี่ยมันไล่กินลูกปลาลูกกุ้งอยู่เนี่ยปลามัน active อยู่ วันนี้น่าจะกัดดี ใช่ เนี่ยมัน active อยู่ปลาเนี่ย ปลาเกี่ยวปลาเกี่ยว บอกแล้วมัน active ดีวันเนี้ย โอ้ยสวิง เอ้ย เดี๋ยว มัน active ดีวันเนี้ย โอเคขอปิดคลิปก่อนครับ อาจจะมีไฟสองนะครับตัวนี้ ไม่ขึ้นเลยครับ โอ้ยเกี่ยวเหรอ <laughs> ฮะปลาช่อนแต่มันกัดนะ กัดตึกเลย เอ้ย
เฮ้ยเจอ
เดี๋ยว โอ้ กัดตึกเลย นะ
ยาวไปจัง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวทอนได้ได้อยู่ตกไปเถอะ
มันเกี่ยวเกี่ยวแน่
ได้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 
เกี่ยวหรือมันใหญ่
เกี่ยว พอกินรู้สึกว่ามันเกี่ยวเลยอ่ะมันไม่เหมือนเมื่อกี้เมื่อกี้มันปึ๊ก
เกี่ยวหลังนี่เหรอ แน่นไหม
เกี่ยวอันนี้เกี่ยว กอมาเหมือนแบบแม่งแปะข้างมันเลยอ่ะ อ๋อครับวันนี้วันนี้แข่งขันกันปะแข่งขันปลาเกี่ยวครับ สวัสดีครับวันนี้ไทยนานา นะครับ วันนี้คนประมาณร้อยคนนะครับ <laughs> ประมาณยี่สิบกว่าคน เดี๋ยวเราไปรอชมกันครับชุดหมาน
ก็ไม่เห็นโพสต์ไม่เห็น
ลมมาแล้ว <laughs> กันแก๊ปกันแก๊ปกันแก๊ป <laughs> โปรโมทเหยื่อโปรโมทเหยื่อ เฮ้ยเฮ้ย กันแก๊ปนะครับกันแก๊ป เฮ้ยจะไปไหนมานี่สิ กะดี่ยางกันแก๊ป ตัวแค่นี้แรงดีที่พอย กะดี่ยางกันแก๊ปครับ
เบียร์ตัว
ฮะ นี่ไงมาเนี่ย
เบียร์พี่
เนี่ยกำลังเข้ามา
แต่ไม่ได้ทักตัวเลย ไอเคเขากดเป็นสี่ห้าตัวแล้ว
มา กำลังขับเตรียมหมอนไว้ด้วย
เขา
บอกมันไม่บอกมันไม่กินเจ๊คลาด โอ้โหเหี้ยสะบัดหลุดเลย เอออมไปเลยตัวนี้ กระดี่ยางกันแก๊ปนะครับ อมมิดเลยนะครับ กระดี่ยางกันแก๊ปครับอมมิดเลยครับ ดำทองสีดำมันกัดสีดำอ่ะ มาลงสวิงซะดีๆ กันแก๊ปดำทองนะครับ ปลา เก้าโมงครับ ฮะ เฮ้ยอย่าเพิ่งหลุดเลยอย่าเพิ่งหลุดเลยเหี้ย กะดี่ยางกันแก๊ปนะครับ เอ้ยแม่งไม่น่าขันอ่อนมาเลยว่ะยกไม่ได้ โอ้ยเชี่ยเอ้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 ย กะดี่ยางกันแก๊ปนะครับ กะดี่ยางกันแก๊ปนะครับ แม่คุยกับบางลืมเปิดกล้องเลยดูดิ นี่นะครับตกปลาช่อนนะครับ ตอนนี้จะอยู่ข้างหลัง คนเดียวนะครับ แล้วก็มีน้าๆข้างๆนั้นด้วยนะครับ เงียบๆเดี๋ยวก็กินอีกนะครับปลาจิบอยู่ เดี๋ยวไปรอชมกันต่อครับ ก็ผมก็แบบ ลอยๆมาปล่อยแบบชะลอมันอะแม่งลงพุ่งแม่ง อืม เนี่ยเนี่ยเข้ามือแล้วไงเข้ามือแล้วไง
ดูเนี่ยเวลาน้าตกให้ดูเนี่ยดูเนี่ย
นะเขาบอกมันกินจังหวะโรยเขาสอนอยู่เนี่ยเขาทำให้ดูอยู่เนี่ย
ไอ้หนูเนี่ยไอ้หนู
ไอ้หนู
นะ
นะมันกินจังหวะอะไรนะนะจะกินจังหวะอะไรนะ
ตีจังหวะโรย
กินจังหวะโรยในคลิปมีมีอยู่ในคลิปมีอยู่ <laughs> กระดี่กันแก๊บกระดี่กันแก๊บ <laughs>
หมายแรกกินเลยเหรอ
ไม่อยากให้มันลอยแม่งสะบัดเก่งปลาชุดเนี้ย
อืม
แม่งสะบัดโคตรเก่งเลย
มันจะบาดแล้วมันจะหลุดเลย
ใช่ เอาเหรอ นั่นไงปล่อยเลยพี่หลานกระโถเอ้ย โอ้
วิ่งมาตักให้เนี่ย
นี่เห็นไหมปล่อยเลยปล่อยเลยเขาเห็นผมใช้กันแก๊ปนะครับเขาใช้กันตามเลยนะครับ ครับ น้าได้ข่าวว่าใช้กันแก๊ปเหรอครับ
ไม่มีครับกันแก๊ป
อ๋อนึกว่าใช้กันแก๊ป
กันแก๊ปที่เมื่อกี้ตามน้องนั่นแหละ
กี่ตัวแล้วครับกันแก๊ปครับ
อ่า
แล้วนะนี่ไงเรากันแก๊ปใช่ไหม เนี่ย
เนี่ยตัวที่หกพี่
ขาเครื่องครับขาเครื่องครับกันแก๊ปครับ โอ้เปิดเอาคลิปได้คลิปเลยครับ
แค่ตาบอดทุกตัวเลย บอกเจ้าของด้วยตาหลุดหมดเลยเหยื่อ
มันมันเป็น signature ครับ
ขายเหรอเป็นคนขายเหรอ
ไม่ผมช่วยโฆษณาให้เขาเพราะผมใช้แล้วมันดีจริงไง
เป็นนี่เหรอเป็น tester เหรอ
ไม่ได้เป็น tester นะ
เราไม่เราไม่มีแจกเหรอถามคนนี้
กันแก๊บกันแก๊บ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
คือผมใช้ดีไงผมก็เลยบอกต่อ
เนี่ยตัวที่หกแล้วเนี่ยวันเนี้ย
นี่ครับ กันแก๊ปของจริงนะครับ
เห็นไหม ตัวที่หกแล้วตาจะไม่มีนะ signature เขาเนี่ย
นี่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  นี่นี่
ไอ้ยา ขอบคุณครับ ปลารวมวันนี้นะครับ กริยาแก๊บแก๊บครับ โอเคเดี๋ยวขอถ่ายภาพนี้ก่อนครับ